ตามมา ตามมานี่ อืม ตามมา ตามมา สู้กับสลามหน่อย สลาม สลาม ฆ่ามัน อืม อย่างนี้แหละ ใช้ได้ เดี๋ยวลองเอาไม้มาให้น้องตีดูนะ ว่าจะได้ไหม ไม้ เอ่อ มาตีไม้หน่อย ทุบไม้หน่อย เนี่ย อย่างเงี้ย เออ อ๋อ น้องจะค่อยๆทำ เอ่อ อยู่น้องเขาก็อยากเก็บดิน คราฟไม้ให้หน่อย ครับโต๊ะคราฟให้หน่อย อ๋อ น้องช่วยตี เฮ้ย สลาม ฆ่ามัน จัดการมัน สลาม เนี่ย ถ้าผมปิดไมค์แล้วจะไม่พูด เดี๋ยวลองพิมพ์ดูสิ เอ้า อยู่ๆน้องก็ตีสลามเฉยเลย <laughs> นี่ไง น้องตีแล้ว แต่เราต้องทำให้น้องดูก่อน ยึดทำได้ อ่าฮะ ตามมา ดูซิว่าน้องจะตามไหม ไม่เจอเหรอ ก็นี่ไง อยู่นี่ไง บอกนะว่า ระยะ ตามมองเห็น นับด้วย ก็ฮะ นี่คือการทดสอบ เอ ไอ เวอร์ชันหนึ่ง <laughs> ตามมา <laughs> เอาเฮ้ย โอ้ แต่คำพูดคำจาของน้องก็ยังแบบ <laughs> ดุดันอยู่นะ อืม คำพูดคำจาของน้องยังดุดันอยู่นะ อืม งั้นเดี๋ยวลอง spawn มอนดู ไข่ creeper โอ้ my god อ๋อ น้อง น้องสามารถสู้กับมอนได้เลย เนี่ยน้องสู้กับมอนได้เลย อุ้ย แล้วดูเทคนิคการสู้ creeper ด้วยนะ คือแบบว่าไม่ให้ระเบิด ไม่ให้ระเบิด มีซอมบี้ไหมอ่ะ unless คืออะไรอ่ะ ซอมบี้ทะเลทราย เฮ้ย มีซอมบี้ทะเลทรายด้วย ไป นี่จัดการมัน นี่ไงล่ะ ไฟซอมบี้ <laughs> ทีนี้สมมติถ้าเป็น skeleton ล่ะ skeleton เอา Slenderman สิ อืม อ๋อ น้องจะไม่ตีด้วย ไม่หันหน้าใส่ด้วย อ่ะลองดูนะ อุ้ย หันหน้าหลบจริง อ้าว ไม่เกี่ยวนี่ว่ะ เฮ้ย หันหน้าหลบจริง <laughs> อ๋อ โอเค เจ๋ง เอ่อ ถ้าอย่างนั้นต่อไปก็จะเป็นแมงมุมถ้ำ ดูสิ อ่า น้องจะสู้ครับ ไฟ อือฮึ สมมติถ้าเราไม่พิมพ์อะไรคุยกับน้อง น้องก็จะไม่พิมพ์ด้วยนะ ในใจอยากให้น้องพูดเองนะ แต่ว่าไม่เหรอ ตีไหม <laughs> โอเค สิบสองอัน ออกมา ไหนอะ อ้าว แล้วเข้าตัวเองอะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค อ๋อ นี่ไงส่งได้ ให้ทีละอัน อ้าว ไม่มีไม้แล้วอะไรล่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวผมจะ ลองให้น้องเติมไม้ตรงนี้ครับ ดูซิว่าจะได้ไหม สามอัน ไหนบอกไม่มีไม้แล้ว ไหน ไหนบอกไม่มีไม้แล้ว อาวุธไหนที่อยากคราฟบอกมาเลย <laughs> อืม โอเค ดาบไม้ ดาบไม้ใช่ไหม หรือว่าดาบเหล็ก เลือกเลย ไม่มีโต๊ะคราฟนะ ต้องหาโต๊ะมาก่อน อือฮึ อ่ะ เดี๋ยวเอาโต๊ะคราฟให้น้องเขา ลงเทเจอร์นี้ดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> บล็อกสี บล็อกฟังก์ชัน นี่ไงโต๊ะคราฟ อืม ดาบไม้ มีโต๊ะคราฟแล้วนะ คราฟดาบมาให้เลย ขอโทษนะ ไม่มีอุปกรณ์เพียงพอ เอ่อ มีแต่ไม้สีหรือจะเอาบล็อกสลาม เอ๊ะ ได้ไหม อุ๊ย กดแล้ว คราฟบล็อกสลามเสร็จแล้ว จริงเปล่า ส่งบล็อกสลามให้เลยนะ อุ๊ย แล้วครับของสำเร็จครับ อย่างเช่นเราจะทำกล่อง อ่า เราทำกล่อง แล้วก็ให้น้องเอาของในกล่องมา ออกมา ดูซิว่าจะได้ไหม โอเค แล้วก็เอาของในกล่องมาเป็นประตูไม้ออกมากล่องมาให้หน่อย นี่ กล่อง อุ๊ย อุ๊ย อย่าบอกนะ ไม่มีประตูไม้ในกล่อง แล้วบอกเปิดดูซ้ำดิ <laughs> ดูคำพูดคำจา ช่วงนี้คือดุดันขึ้นทุกวันแล้วนะ ฮะ น้องฟิล์ม เอ๊ะ ดุดันขึ้นทุกวันแล้วนะ เดี๋ยวไปหา skin ให้ โอเค เข้าใจแล้ว จะเปิดกล่องดูอีกทีนะ มีไหม มีไหม เอ๊ะ ดูเหมือนจะไม่มีประตูไม้ และนี่คืออะไรเนี่ย เอ๊ะ ฟิล์ม เนี่ยประตูไม้มัน อ่า ผมจะลองดูนะ มันจะมีประตูไม้สองอัน วางอันนี้กับอันนี้ น้องจะเอาอันไหนมาให้ ดูใหม่ ดูใหม่ มีประตูไม้ไหม อ๋อ นี่ไงน้องบอกว่าในกล่องมีประตูไม้โอ๊กกับประตูไม้สปู๊จะเอาอันไหน จะเอาอันไหนดีอ่าดูเหมือนไม่ได้มีประตูไม้ในโอ๊กในสต็อกเลยนะ ลองเปิดในกล่อง ให้ตัวเองดูน่าจะดีกว่า <laughs> เออผมเขียนผิดเหรอ ผมไม่ได้เติมไอ้นี่ใช่ปะเหมือนกับว่าน้องไม่สามารถเอาของในกล่องมาให้ได้ เอ้ยลองเอาไม้ในกล่องไม้หน่อย มีไม้ในกล่องทั้งหมดจะส่งอันไหน ไปให้ดี เอามาให้หมดเลย ไป แล้วกดระยะไกลด้วยนะ อ้าว แต่ว่าน้องไม่สามารถ คือเนี่ย คือน้อง คือไม่เจอนะครับ โอเค เอาไป หกอัน ดูสิ อ่า โอเค เอาไปเก็บทั้งหมดเลย ไม้ถูกเก็บของเข้ากล่องเรียบร้อยแล้ว เช็คดูให้ดี ไหม คำพูดน้องคือแบบว่าสไตล์เป็นแบบ อืม ดูดีมากเลยนะ <laughs> เริ่ม เริ่มเลยนะ เริ่มดุดันนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เออ ทดสอบอะไรอีก อ่ะ เธอทำให้ฝนหยุดตกได้ไหม รอให้ได้คำสั่งจากนัดก่อน อืม ทำได้ อย่าบอกนะว่าทำได้อะ ว่าเธอน่ะทำได้หรือเปล่าล่ะ ยินดีช่วยนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีคำสั่งที่จะทำให้ฝนหยุดตกได้จริงๆ มีอย่างอื่นให้ช่วยอีกไหม <laughs> เอ่อ ใช้คำสั่ง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว หยุดตกแล้ว <laughs> เอ่อ กล่องแล้ว อันนี้แล้ว ต่อไปอะไรดี เฮ้ย อ่า เอา เอาชุดเกราะในกล่องมาใส่ อันนี้ผมอยากรู้ว่าจะได้ไหมครับ โอเค แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับกล่องน้องจะไม่รู้เรื่องเลยนะ ถ้าจะไม่ผิด เอา เดี๋ยวชุดเกราะในกล่องมาใส่ไหม ได้ไหม ขอดูในกล่องหน่อยนะ ดูเหมือนยังไม่มีชุดเกราะ แปลว่าน้องไม่เจอข้อมูลในกล่องเลยครับ ใช่ๆ น้องยังไม่เจอข้อมูลในกล่อง เดี๋ยวค่อยไปเช็คดู ดูเหมือนจะไม่มีชุดเกราะในกล่องนะ คือ คือที่น้องจะเป็นการพิมพ์จะเป็นการพิมพ์กระซิบมาครับ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นกันเปล่านะ เนี่ยจะเป็นการกระซิบมาแบบนี้ อ่ะ ใส่เสื้อเกราะในกล่อง อ่า ฉันเห็นมี creeper อยู่แถวนี้ จะสู้กับมันไหมล่ะ จะเอาไหม creeper อะ เอาเปล่า ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์ครับ ตอนนี้น้องสามารถ ผมสามารถเปิดไมค์คุยกับน้องได้ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากลอง test ระบบหน่อย มีม้าด้วย อืม ในกล่องไง ในกล่องมีอยู่ อ่า ไป ในกล่องเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะหามาใส่แทนนะ ดูเหมือนว่าจะยังใส่ไม่ได้ แม้ว่าในกล่อง ในกล่องของนัทจะต้องทำอะไรก่อนเหรอ อืม อ่ะ เอาไปใส่ เอาไปใส่ ได้ไหมโอ้โหใส่ไว้ด้วย ขอบคุณมาก <laughs> ที่ไม่ต้องบอกซ้ำ โอเค จะเอากางเกงด้วยไหม เดี๋ยวค่อยน้องพูดกับไมค์ได้นะ เอากางเกงด้วยไหม ฉันไม่ได้ใส่เสื้อเกราะทองคำเรียบร้อยแล้ว เนี่ยไหม หรือรอหาของก่อนดีๆก่อนกลางวันก่อน โอเค เดี๋ยวนะ ฉันไม่สามารถเปลี่ยนเวลาได้ ต้องหาวิธีอื่น <laughs> ฉันไม่สามารถเปลี่ยนเวลาได้งั้นเหรอ เธอเป็น เอ ไอ เธอรู้ทุกอย่างในเกมนี้ เข้าใจไหม มา เอามาล่ะ เอามาล่ะ ยังไง อยู่บนแม่งเลย ผมสู้เต็มที่แต่ระวังนะ ฉันไม่ง่าย โอ้โห แถมตลกด้วย เราจะสู้กันยังไงดี <laughs> คือน้องอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปทำให้น้องสามารถพูดได้ด้วยดีกว่าเนาะ น่าจะโอเคนะครับ ถ้าทำให้น้องพูดได้ด้วย แต่ตอนนี้น่าจะ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองอะไรอย่างหนึ่งเว้ย เอาเป็นทองไหม แชท เอาเป็นทองดีกว่านะ ทราย ใช่ ตรงนี้มันไม่มีทรายเลย นี่จะให้ผมจะให้ตั้งไว้ตรงนี้ หินทราย อยู่ดีว่าน้องจะหาเจอไหม ผมจะให้ตั้งไว้ไกลๆเลยนะ ดูซิว่าจะได้ไหม หินทรายอยู่ใกล้ๆนี่เอง ให้ฉันไปเก็บมาไหม ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวนี้ ไปสิ จะมีข้อผิดพลาดตอนเก็บทราย เนื่องจากมันต้องการจำนวน อ๋อ เราต้องบอกจำนวนด้วย อ่า เอา เอาสามก้อน ใช้มือ <laughs> มีมือใช้มือตีเลย อืม ใช้มือทุบได้เลย อ่ะ ยังเก็บไม่ได้เลย ดูท่าจะพลาดใหญ่แล้ว ต้องทำยังไงดี มีกระบวนไหนแนะนำไหม เดินไปเก็บหินทราย โอเค งั้น แร่ทองเนี่ย ตั้งไกลๆเลยนะ ผมจะให้น้องไปหาแร่ทองให้หน่อย เอาไป อ่ะ ไป อุ๊ย ไปแล้ว อ้าว ไหนอ่ะ อ่า ไม่มีแร่อยู่ใกล้ๆเลย โอ้แร่ทอง อ่ะ จัดการ อืม อืม <laughs> ผมต้องพาน้องมา เอามองหน้า เอากี่ก้อน เอาให้หมดเลย ทั้งหมดเลย เนี่ย ตรงเนี้ย เอาให้หมดเลย เร็ว เร็วสิ อืม โอเค เฮ้ยเหมือนน้องจะตามครับ สมมติถ้าเราพิมพ์ว่าให้ตามเราก็คือน้องก็จะอ่ะตามเราเลยนะ มานี่ มานี่อ่ะอย่าบอกนะ teleport ยัง ตามมา โอเค อ่ะใส่ อ่า โอเค เมื่อกี้ขุดอะไรได้นะ เมื่อกี้ขุดอะไรนะ <laughs> กล่อง <laughs> ไม่มีทองในกล่องให้ตายเถอะ <laughs> อะไรทองหายไปไหนอะนี่มันน่าชงุดจิตสุดๆ <laughs> เดี๋ยวนะ น่าชงุดสุดๆ มีอะไรให้ทำต่อไหม เก็บอะไรล่ะเฮ้ย ไป มาแยบมาแยบอะไรล่ะ ยังอีก โอเค เดี๋ยวไว้พักแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ เอ่อขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามด้วยนะครับ เอาละก็ ไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวว่าจะพาน้องไปลองเล่นแบบว่า Survival ดู นะครับโอ้ยนี่น้องตามเหรอ ตามไหมตาม นี่มีสลามด้วยตีไหม ตีไหม นี่ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายคนดูหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย คนดูก็สบายดีนะ ต้องทำอะไรอีกไหม ยังอยากจะทำอีกเหรอ <laughs> นะ ไปสร้างบ้าน บ้าน โอ๊ย อันนี้ถูก ไปลงไปก็ได้ ลงไปเลย อือ เอ้า ตีไม่ได้ อี อืม ทำไง อี อือ ตีก็ไม่ได้ ลงไปเลย ลงไปเลย ในบ้าน อืม ตกนอกโลกไปแล้ว อ่า ฉันตกจากโลก อ่า โชคดีที่ได้เกิดใหม่ น่าจะมีอะไรให้ทำต่อนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ มานี่ อืม อืม มาที่ไหน อยากให้ฉันไปไหน มาหาฉัน มา อุ๊ย เหี้ยตก อะไรเนี่ย <chuckles>